ณ เมืองแห่งหนึ่งมีจระเข้อาละวาดออกมากินคน พี่น้องคู่หนึ่งคือนางตะเภาทองและนางตะเภาแก้ว ทั้งสองเป็นลูกสาวเศรษฐี ตะเภาแก้วและตะเภาทองได้ลงไปเล่นในน้ำ ขณะนั้นเองพญาชาละวันได้ออกมาจากถ้ำแล้วกลายร่างมาเป็นจระเข้เพื่อล่าหากินคน ผ่านมาจนพบเห็นนางตะเภาทอง พญาชาละวันได้หลงรักนาง จึงคาบเอาตัวนางดำดิ่งหนีไปยังถ้ำ เศรษฐีจึงประกาศตามหาตัวนางตะเภาทอง หากใครสามารถปราบจระเข้ตัวนี้ได้ ตนจะมอบทรัพย์สมบัติของตนให้ครึ่งหนึ่ง พร้อมทั้งจะยกนางตะเภาแก้วลูกสาวของตนให้เป็นรางวัล จากนั้นมาจึงมีผู้กล้าอาสามาปราบพญาชาละวัน คนแล้วคนเล่าก็ตกเป็นเหยื่อให้ชาละวันคาบเอาไปกิน ไกรทองหนุ่มรูปงาม ร่ำเรียนวิชาการปราบจระเข้จากอาจารย์ จนชำนาญผ่านด้วยฤทธาอาคมแกร่งนัก ไกรทองทราบข่าวเขาจึงอาสามาปราบจระเข้พญาชาละวัน ในคืนนั้นเองพญาชาละวันได้นอนฝันร้าย เขาจำต้องถือศีลในถ้ำ 7 วัน รุ่งเช้ามาไกรทองไม่รีรอ เริ่มตั้งพิธีบวงสรวงพร้อมท่องคาถา เพื่อดลบันดาลให้พญาชาละวันเกิดอาการร้อนรุ่มใจ ในที่สุดพญาชาละวันก็ทนไม่ไหว ทำให้เขาออกมาจากถ้ำขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อต่อสู้กับไกรทอง การต่อสู้ของไกรทองกับจระเข้จึงเริ่มขึ้น ไกรทองกระโดดขึ้นบนหลังจระเข้ชาละวันอย่างเร็วพลัน จากนั้นจึงใช้หอกแทงใส่ชาละวัน พญาชาละวันบาดเจ็บสาหัสสู้ไกรทองไม่ไหว จึงรีบหนีเผ่นกลับถ้ำไป